เหล่านั้นเห็นว่า หากจะทำยุทธนาการช่วยพระนเรศสืบไป เห็นมิบังควร เราควรต่อรองและสวมพระศพเร่งอัญเชิญกลับกรุงหงสาวดี
มาบัดนี้ ดวงตาข้าเห็นธรรมแล้ว และจะขออาศัยร่มบวรพุทธศาสนาเป็นธงชัย
เหตุใดพวกมึงว่าปล่อยให้ลูกกูถูกเด็ดชีพไปต่อหน้าต่อตาพวกมึงทั้งหมดต้องตายตามเม้งเจ้าสว่างราชเมน เอามันกับโคตรใส่ตับอย่าให้ผู้ใดเอาเป็นเยี่ยงอย่าง
พระเจ้าหงสาวดีนันทบุเรง ได้สังหารเหล่าแม่ทัพนายกองทั้งสิ้นทั้งปวง
ฆ่ากันทั้งกองทัพเชียวหรือ
พระพุทธเจ้าค่ะมีอีกการสำคัญที่ข้าพระพุทธเจ้าต้องกราบบังคมทูล
ประพฤติพระเจ้านันทบุเรงในครั้งนี้ต้องได้รับผลกรรมตอบแทนให้สาสมข้าจะกรีธาทัพเข้าไปตีหงสาวดีจับเผาหงสาวดีให้ราบเป็นหน้ากอง
ตโดธรรมราชาไม่ยอมนำทัพลงมาตามพระราชประสงค์พระพุทธเจ้าค่ะ
หาได้มีผู้ใดที่จะปกป้องหงสาวดีไหม
หม่อมฉันมีนามว่าเม้ยมณิกเพคะเป็นธิดาของสิริสุธรรมราชา
บัดนี้ชะตาเมืองหงสาวดีเห็นจะมีพ้นพินาศ
หามีเจ้าต่างด้าวเท้าต่างแดนใดมาเอาชัยเหนือเกตุมวดีตองอูเราได้
จะเกิดเหตุเพศภัยอันใดกับองค์ดำหรือเจ้าคะ
ถ้าพระองค์ยังมิประมาณตนก็คงเป็นพระองค์เองนั่นแหละที่จะถูกกุดหัวเส้นเสวตฉัตรเกตุมดีตองอู
การศึกก็ย่อมต้องมีการสูญเสีย
พระองค์ควรจะเพลาพระโทสะ
ไม่ว่ามันจะหนีไปถึงนรกอเวจีพี่ก็จะตามมันไปให้ถึงที่นั่น บัดนี้ ถึงเวลาที่พระองค์จะต้องชดใช้อกุศลกรรมที่ทรงก่อไว้แล้ว